สปอยเรื่องย่อละครเมืองลับแล EP ที่ 13 และ 14 หลังจากที่ซอมพอได้กินยาลบมลทินไป หลังจากที่แม่หมอและก็แม่เมืองบัวออกไปแล้ว ซอมพอจึงใช้ยาสำรอกที่เก็บมาได้ เอามากินเพื่อให้ยาลบมลทินออกไปจากร่างกาย ทำให้ซอมพอที่ได้ยินว่ากาลานั้นถูกจับตัวมัดอยู่ที่คุก จึงรีบมาตามหา ทำให้ได้เจอกับกาลาและได้รู้ว่าในตอนนี้ทั้งคู่ได้กลายเป็นศัตรูกันไปแล้ว ส่วนทางด้านแม่คุ้มอังกาบที่ไม่ยอมไปมอบตัวจนต้องใช้ปืนข่มขู่ ทำให้แม่คุ้มอังกาบได้รู้ว่าสิ่งนี้แหละที่จะสามารถช่วยกาลาได้ แต่ผลสุดท้ายกลับถูกแม่เมืองบัวซ้อนแผน แต่ว่าโชคดีที่ซอมพอนั้นมาช่วยเอาไว้ได้ทัน พร้อมกับยอมให้มินนั้นจับตัวไปเป็นตัวประกัน เพราะไม่อย่างนั้นทุกคนจะไม่รอด รวมไปถึงแม่คุ้มอังกาบด้วย หลังจากที่หลวงมิตรแชร์ได้ช่วยลูกน้องที่รับบาดเจ็บมาได้ แต่ด้วยอาการสาหัสทำให้หลวงมิตรจึงไปหาที่พัก เพื่อพยายามช่วยจนได้มาเจอกับใครคนหนึ่ง ที่เขานั้นตามหามานานนั่นก็คือฝาแฝดของแม่คุ้มอังกาบ และเขานั้นก็ได้รู้จักเมืองหมอกหรือว่าเมืองลับแลนั่นเอง ส่วนทางด้านมินที่กลับมาที่ถ้ำพร้อมกับซอมพอ ที่เขานั้นได้เอาผ้าปกคลุมเอาไว้ และเมื่อรู้ว่ามินมาถึงแล้วแม่คุ้มอังกาบและทุกคนก็พากันเข้ามายินดีที่มินนั้นสามารถช่วยกาลามาได้ แต่สุดท้ายแม่คุ้มอังกาบและทุกคนต่างก็ต้องร้องออกมาด้วยความตกใจ เมื่อเปิดผ้าคลุมหัวออกมาแทนที่จะเป็นกาลาแต่กลับเป็นซอมพอ จนต้องร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวว่าตายแล้วลูกแม่เมืองบัวทำให้ซอมพอมองแม่คุ้มอังกาบด้วยสายตาที่อ้อนวอน เพราะเธอนั้นอยากรู้จริงๆว่าเหตุใดแม่ของเธอกับแม่คุ้มอังกาบจึงได้บาดหมางกันได้ขนาดนี้ พร้อมกับถามว่าน้ากดกับแม่บัวด้วยเรื่องอะหยังทำไมถึงได้บานปลายจะอี้ ทำไมคุณแม่คุ้มอังกาบเล่าเรื่องที่แม่เมืองบัวใช้อำนาจของตัวเอง ทำให้ซอมพอนั้นกลายเป็นนักล่าผู้ทรมาน แล้วก็ได้รับตำแหน่งแม่เมืองบัวคนต่อไป และนั่นก็ทำให้ซอมพอตัดสินใจร่วมมือกับแม่คุ้มอังกาบ วางแผนเพื่อช่วยกาลากลับมาให้ได้ ก่อนที่กาลานั้นจะถูกประหารด้วยการส่งคนไปแจ้งต่อแม่เมืองบัวว่า ถ้าอยากได้ซองพอกลับมาอย่างปลอดภัยจะต้องส่งตัวกาลามาพร้อมกัน และนั่นก็คือการแลกประกันตัวนั่นเอง ส่วนทางด้าน ก็ต้องมานั่งเสียใจ เพราะว่าลูกน้องคนสนิทของเขานั้นได้ตายไปแล้ว และก่อนที่เชนั้นจะหมดลมหายใจเขาก็ขอร้องว่าอย่าให้การตายของเขานั้นต้องสูญเปล่าด้วยการขอร้องให้เชนนั้นทำอย่างที่เขาตั้งใจ ด้วยการออกตามหาลูกเมียของเขากลับมา พอลูกน้องคนสนิทของเขารู้ดีว่าลูกเมียของเชนนั้นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเชนในตอนนี้ทำให้เชนตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังเมืองใหม่อีกครั้งตามลำพัง และโดยที่เมืองมิตรก็จับได้ว่าจึงห้ามเอาไว้เพราะเขารู้ดีว่าที่เมืองหมอกนั้นมีบางอย่างที่จะก่อให้เกิดอันตรายกับลูกชายของเขาอย่าง สอนหมอกแต่ว่าเชนนั้นก็ดื้อดึงที่จะไป เพราะว่าเขานั้นต้องกลับไปเอาลูกเมียของเขากลับมาให้ได้ ซึ่งหลวงมิตรจึงพูดออกไปว่าหากแกต้องตายอยู่ในเมืองหมอกนั้นก่อนที่แกจะเห็นหน้าลูกเมียแกแกจะเป็นเช่นไร แต่ไม่ว่าพ่อจะพูดอย่างไรหรือว่าจะใช้ปืนข่มขู่ แต่เชนก็ยังคงยืนยันพร้อมกับต่อหลวง ต่อว่าหลวงมิตรว่าผมไม่ได้ขี้ขลาดเหมือนคุณพ่อ พอพูดจบเขาก็เดินไปอย่างไม่สนใจ ส่วนทางด้านแม่เมืองบัวก็ตัดสินใจทำตามที่แม่คุ้มอังกาบเสนอมานั้น คือการแลกการประกันตัวระหว่างกาหลาและซอมพอด้วยในครั้งนี้แม่เมืองบัวก็พากาหลามาด้วยตัวของเธอเอง เพราะกลัวว่าแม่คุ้มอังกาบจะเล่นไม่ซื่อ เช่นเดียวกับแม่คุ้มอังกาบที่เป็นคนพาตัวของซอมพอไปด้วยตัวเองเช่นกัน แม่เมืองบัวจึงตอบว่าแม่คุ้มอังกาบที่ทำผิดกฎและก็ถือตัวเป็นใหญ่ แม่คุ้มอังกาบจึงพูดออกไปว่า หรือการเป็นคนดีคือต้องอยู่ในระบบที่ตระกูล ของศูนย์เจ้านั้นสร้างมา แล้วทำให้คุกก็ปล่อยให้ซอมพรกับกาหลาเดินสวนผ่านกันไปมา แล้วจึงใช้โอกาสนี้พูดกับกาหลาว่าข้าเจ้าบ่ได้ติดอาหยางสูงเจ้าแล้ว และมาเป็นแลกประกันตัวสำเร็จเรียบร้อย ซอมพอก็กลับมาถามแม่เมืองบัวเรื่องที่แม่คุ้มอังกาบได้เล่าให้ฟัง แต่ว่าแม่เมืองบัวยังคงปฏิเสธพร้อมพูดกับซอมพอให้เชื่อและขอร้องด้วยความสับสน พร้อมกับพูดออกไปว่าในตอนนี้เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งไหนจริง สิ่งไหนปลอมกันแน่ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมกันได้ในละครเรื่องเมืองลับแลค่ะ